มันต้องเดินขาลากอะลูก <laughs> เวลาเราเดินเดินเนี่ยมันปวดปวดแล้วก็เดินยากมันไม่เดินขาไม่ตรงนะมันปวดเข่าอะนะ ที่ปวดประมาณสิบนะครับก็คงเหลือสักหนึ่งหรือสองเนี่ยขนาดเนี้ยก็ดีอะก็ทำให้ผมหายผมก็พอใจแล้ว <laughs> อายุเจ็ดสิบกว่านี่ยังทำงานได้เราก็ดีใจแล้วนะชื่อไสวโสมคง เอออายุเจ็ดสิบห้ามาจากเมืองใหม่บางพลีครับผมก่อนจะมารักษาเนี่ยก็ รู้รู้สึกว่าปวดเมื่อยนี่แหละเวลาไปไหนมาไหนก็ต้องนวดนวดต้องนวดอะไรเงี้ยอาการก็รู้สึกว่าปวดเมื่อยถ้าเราขับรถนานแล้วเวลาเราลงจากรถเนี่ยเราต้องยืนไม่ได้เดินได้เลยเราต้องยืนตั้งสมาธิให้หายปวดเมื่อยสักพักหนึ่งถึงจะเดินได้นะครับผมข้างขวาข้างข้างขวาเพราะว่าข้างขวานี่ใช้แต่มอเตอร์ไซค์เคยใช้ใช้ตีนถีบสตาร์ทนะสตาร์ทเท้าสตาร์ทเท้ามาตลอดก็เลยเป็นด้านเข่าด้านขวานะครับผมส่งผลต่อการทำงานเนี่ยนะมันต้องเดินขาลากอะลูก <laughs> เวลาเราเดินเดินเนี่ยมันปวดปวดแล้วก็เดินยากเดินยากมันต้องเดินขาลากมันไม่เดินขาไม่ตรงนะมันปวดเข่าอะนะนี่รู้สึกว่าดีขึ้นก็เดินได้ตรงเดินไม่ต้องลากขาเรื่องข้อเข่าไม่ต้องไปผ่าตัดแล้วแต่เพราะมีคลินิกรักษาอยู่ รักษาข้อเข่า ผมก็หาอยู่ก็จ้องอยู่ว่าจะไปรักษาที่ไหนก็เลยได้ที่บางนาและจากนั้นมาก็มารักษาสามเดือนแล้วประมาณสามเดือนรู้สึกดีขึ้นจากที่ปวดประมาณสิบนะครับก็คงเหลือสักหนึ่งหรือสองเนี่ยขนาดเนี้ยดีขึ้นเยอะเลยครับขับรถเนี่ยสบายมากไม่มีการปวดแล้วก็เวลาลงจากรถเนี่ยเราจะเดินได้เลยเดินเข้าบ้านได้อย่างสบายเลยนั่งก็ไม่ปวดนะครับก็รู้สึกดีพอได้รักษาแล้วก็ดีสามเดือนไปแล้วก็ดีขึ้นรักษามาตั้งแต่พอมาเริ่มแรกก็ก็รู้สึกว่าขับรถอะระยะหลายชั่วโมงหรือสามชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเวลาเราเดินไปเวลาเราลงจากรถไม่ต้องยืนพักต่อเนื่องไปได้เลยหมายว่าลงจากรถเราก็เดินต่อไปได้เลยครั้งนี้ครั้งที่หกไปแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นปกติได้จากสิบนะก็เหลือสองถึงเหลือสองเหลือหนึ่งเนี่ยมันก็เกือบจะหายแล้วล่ะแต่ก็คิดว่าต่อไปก็ใช้เป็นปกติผมว่ามันดีขึ้นเยอะแล้วก็ดีอ่ะก็ทำให้ผมหายผมก็พอใจแล้ว <laughs> เราคือคือเราชีวิตเราอ่ะถ้าเราไอ้ทำงานปกติอายุเจ็ดสิบกว่านี่ยังทำงานได้เราก็ดีใจแล้วนะยังทำงานได้อยู่แล้วก็ไม่ต้องไปปวดเข่าเหมือนกับคนอื่นเขาไปไหนเดินไปไหนมาไหนได้ก็พอใจก็ก็มีความสุขแล้วล่ะเราก็เจ้าหน้าที่ก็บริการดีครับมาก็ให้คอย take care เราดีมารักษาที่นี่ก็ได้นะครับก็ควรจะมารักษามันจะได้หายนะครับผมและเราก็จะได้ใช้ชีวิตตามปกติของเราเราอยากจะไปไหนมาไหนแล้วก็ไปได้นะครับผมเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานอะไรเงี้ยนะครับ
เข่าของคุณให้เราดูแล ปรึกษาเราทันที HCS คลินิกรักษาโรคข้อเข่าเสื่อม